7 6 5เสร็จเรียงเอ้ยโอ้โห
เชีย เชียตอนนี้ปวดจับกูหรอ
ចូលឆ្នាំគេចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុកនឹក
อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อย
เพื่อนเสร็จแล้วนะ
อย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะฮะ
โอเค ถึงเวลาอันสมควรนะฮะ
เรายังไงลูก เดี๋ยวแป๊บนึง
ระหว่างรอเพื่อน
บอกกติกาก่อน
โอเคกติกาของเรามีอยู่ ว่าขอบคุณมากเส้นแพ้ทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเข้าเส้นชัยหลายครั้งเราก็จะนับจาก
คะแนนนะฮะที่เราบันทึกเข้าไปนะครับบอกว่าใครคะแนนได้เยอะสุดนะฮะตามเกณฑ์ที่เราแจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะฮะคนคนนั้นก็กลุ่มนั้นก็ได้ที่หนึ่งไปเลยนะครับผม คนที่จะได้รางวัลมีแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะฮะ Ready พร้อมนะ 10 9 8
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
AR แล้วก็นับ10ตลอดเลยนะฮะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังฮะ
สตาร์ทรถอย่าเพิ่งปล่อยนะสตาร์ทรถ
สตาร์ทนะฮะยกรถมาก่อนยกรถขึ้นก่อน
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
ยกรถขึ้นก่อนนะฮะ ยกสตาร์ทเรียงฮะ
ยกรถด้วย
ถ้าพร้อมนะครับผมสตาร์ทแล้วนะฮะ เราจะปล่อยกัน2รอบไหมฮะ2รอบนะรอบแรกคือรอบ test ก่อนนะครับผม รอบ2เราจริงนะถ้าพร้อมแล้ว 1 2พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะ 1 2ตากล้องพร้อมนะครับตากล้องพร้อมนะ 1 2 3ปล่อยเลย ยังไงยังไง1 2 3 อย่างนี้ไม่ผ่านนะฮะอย่างนี้ไม่ผ่านโอเคตัวแทนกลุ่มเอารถกลับคืนเลยนะครับ
พี่มัน
ฮะ
ตัวกล่องข้างหน้านั้นคืออุปสรรคใช่ไหม
ไม่ฮะอันนี้เส้นชัย
อ๋อเส้นชัย
เส้นชัยนะต้อง
ถ้าไปชนเส้นชัย
ก็ชนะฮะก็ได้ 40 คะแนนไปเลยนะฮะ โอเค พร้อมนะ พร้อมนะ
มาเลย มาเลย อีกกลุ่ม
เหลือเวลาอีก 10 วินาทีสุดท้าย
อย่าเพิ่งสตาร์ท
10
อย่าเพิ่งสตาร์ท โอเค
โอเค
ทุกคนพร้อม
พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อม Ready
เอาจริงแล้วรอบนี้
เอาจริงแล้วนะฮะ ก็คือจับตาดูเลยนะครับผมว่ากลุ่มไหนที่เข้าเส้นชัยแล้วนะฮะ เราจะมานับคะแนนกัน กลุ่มไหนที่ระเนระนาดเราจะตัดแพ้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าของชำรุดและเกิดความเสียหายนั่นเอง พร้อมนะ ยกตัวรถและสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ
อย่าเพิ่งปล่อย สตาร์ทรถก่อน อย่าเพิ่งปล่อย
อย่าเพิ่งปล่อยนะฮะ Ready
อ่ะ สตาร์ทรถก่อน สตาร์ทรถนะ อย่าเพิ่งปล่อย
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง พร้อมนะ หนึ่ง สอง ตากล้องพร้อม ตากล้องพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ไปเลย เอ้า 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 เรียบร้อย โอเค ทุกคนนั่งลงที่ นั่งลงที่ ไปแล้วเรียบร้อยครับ